พอก็ต้องเข้าไปแล้วล่ะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วคนก็อุตส่าห์มาแต่ไกล แล้วพวกเรามาจัดที่วัดนี้ก็หวังว่าจะได้พึ่งความรู้คุณลุงอย่างนั้นอย่างนี้ นะโอ้อย่างนั้นเลยเอาละผมจะ เข้าไปบ้างนะบ่ายนี้ว่างั้น นะ พอบ่ายก็เข้ามาสัมมนา ถึงรอบผมก็ซักไซ ซักไปซักมาก็โกรธ นะ <coughs> โกรธ แล้วก็ ไอ้ความโกรธมันทำให้ลืมตัวถึงไปจับจ้วงคัมภีร์วิสุทธิมรรคว่าผิด พอพลังพูดออกไปว่าวิสุทธิมรรคผิดคราวนี้หน้าจ่อยเลยเพราะรู้ว่าเสียท่า นะเสียท่าไปแล้วไปว่าคัมภีร์ผิดเนี่ยมันเสียอย่างแรง นะครับ <coughs> แล้วก็ทีนี้ไม่รู้โกรธใครก็โกรธโกรธคุณผู้หญิงคนนี้ด้วยที่ตัวเองหลงคารม <laughs> มาเข้าเนี่ยนะครับแม่คราวนั้นนะผมเชื่อสนิทเลยว่าผู้หญิงเนี่ยเขามีความเป็นนักแสดงกันมาตั้งแต่เกิดนะ <coughs> ไม่ต้องฝึกไม่ต้องสอนนะ <coughs> นี่นี่ก็เป็นมายาอยู่หนึ่งนะและผู้หญิงคนนี้ก็ยังไปไปมามาอยู่นะ อยากจะทราบชื่อก็ไปถามคุณสารพีเอง <coughs> อย่างนี้เป็นมายา นะครับเพราะว่า ทำสิ่งที่ไม่มีอยู่ให้ปรากฏเหมือนกับว่ามีอยู่ นะครับ ถ้าสา ถ้าสาไถนั่นมันเป็นอีกลักษณะหนึ่ง สาไถนี่ทำสิ่งที่มีอยู่แล้วให้เข้าไปผิดโดยประการอื่น นะท่านถึงได้ เอาเรื่อง มาเป็นนิทัศนะอุปมา <coughs> ให้เห็นความข้อนี้ <coughs> เรื่องที่ว่านี้คือ เรื่องของ ค้างคาวกับปลาอานนท์ นะเอาปลาอานนท์ซะก่อนก็แล้วกันท่านเล่าไว้ว่าปลาอานนท์เนี่ย นะหัวของมันนะมันเหมือนงูแต่หางเหมือนปลา นะทีแรกก็ไปอยู่กับพวกงูก่อนบอกว่าเราเป็นพวกของท่านดูหัวเราสินะเหมือนงูก็ พวกงูทั้งหลายก็เชื่อก็ยอมให้อยู่เป็นพวก นะพอมีกิจการทั้งหลายที่จะต้องทำร่วมกัน นะปลาอานนท์ขี้เกียจที่จะร่วมไม้ร่วมมือกับเขา นะทำยังไงดี ก็ยกหางให้เขาดูเราไม่ใช่พวกท่านหรอกเราเป็นปลาเนี่ยดูหางเราสิ งูก็เชื่อปลาอานนท์ก็หลีกไปเสียสบายไปอยู่กับพวกปลาก็ทำนองเดียวกันนะพอปลาก็จะทำงานอะไร นะเราไม่ใช่พวกท่านชกหวยก็ดูอีก นะครับ <coughs> เราเป็นพวกงูต่างหากเหมือนค้างคาวก็ทำนองเดียวกัน นะครับไปอยู่กับนกอยากจะอยู่กับนกก็กางปีกให้เขาดู ว่าเราเป็นพวกท่านพออยากจะไปอยู่กับหนูนะก็อ้างหูขึ้นมาทีเดียวเราเป็นพวกท่านเรามีหูอะไรอย่างนี้นะ นะคนเจ้าเล่ห์มันก็อย่างนี้นะครับ <coughs> มาสาไถเนี่ยเป็นเรื่องความเจ้าเล่ห์นะ นี่คือมายาสาไถ นะ แต่คำว่ามายานี้เรามักทางไทยมักจะเป็นมารยานะครับมีรอยเรือตาม มอม้าอีก ทีนะครับ <coughs> ชอบพูดถึงกันอยู่เสมอ อย่างในสมัยที่ผมยังเป็นเด็กนักเรียนนะครับ บางเช้า แม่แม่วันนี้มันมึนมึน ปวดปวดหัวยังไงไม่รู้น่ากลัวจะเป็นไข้ ยามานยาลุกขึ้นมาแต่งตัว อาบน้ำแต่งตัว คือขี้เกียจไปโรงเรียนนะก็รู้ทันเขาก็ว่าอย่างเงี้ยมารยา นะครับแต่ว่าในทางศาสนาท่านเป็นมายา นะครับอันเดียวกันนั่นแหละ <coughs> สาไถ นั้นเป็นความเจ้าเล่ห์นะครับเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่างนึกไม่ออกเหมือนกันนะยังไงถึงจะเป็นเรียกว่าสาไถ นะขอให้ทราบว่าพวกนักการเมืองในมีเยอะเลยในเรื่องสาไถ นะฮะไอ้เล่ห์เพทุบายอะไรต่างๆที่ทำให้คนเขาเข้าใจผิด นะครับตนเองต้องการอย่างนี้และก็แสดงออกให้เขาเข้าใจว่าโดยประการอื่น ทำให้ฝ่ายปรปักษ์เพลี่ยงพล้ำข้อความสำคัญผิดผิดอย่างนี้เยอะแยะมากมายนะครับอย่างนี้ นะสงเคราะห์ภาษาไทย ทั้งมายาทั้งสาไถสร้างความคดโกงคือความไม่ซื่อตรง แก่จิตเจตสิกเพราะฉะนั้น ท่านจึงบอกว่า กายุชุกตาจิตตุชุกตานี้เป็นปฏิปักษ์ต่อมายาและสาไถนะครับ <coughs> มีอะไร สงสัยใครจะไต่ถาม เท่าที่กล่าวไป บ้างนี้และบ้างไหมครับ <coughs> ถ้าหากว่าจะพูดถึงตัวสภาวะธรรมของมารยาและสาไถนะ ท่านบอกว่ามารยาและสาไถนี้ไม่มีตัวสภาวะธรรมโดยตรง เป็นความวิจิตของตัณหา นะครับเอาก็จริงๆก็จะพูดว่าตัณหาก็ได้แต่เป็นความวิจิตของตัณหาอีกทีนึง คือตัณหานั่นแหละเป็นเหตุให้คนเป็นคนไม่ซื่อตรง นะ <coughs> เป็นเหตุให้เป็นคน เสแสร้งแกล้งทำเจ้าเล่ห์เทเพทุบายโดยประการต่างๆนะเสแสร้งแกล้งทำนี่คือ มายา นะ เจ้าเล่ห์นี่ก็คือสาไทย นะครับ เหตุที่ตรัสธรรมมีปัสสัทธิเป็นต้นไว้เป็นคู่คู่ นะทำไมจะต้องเป็นคู่คู่ ก็ปัสสัทธิทั้งสองนั่นแหละ มีธรรมที่สร้างความกลับกระสับกระส่ายคืออุทธัจจะเป็นปฏิปักษ์ร่วมกัน ทั้งกายปัสสัทธิทั้งจิตตปัสสัทธิมีปฏิปักษ์คืออุทธัจจะร่วมกัน เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเมื่อจะตรัสถึงปัสสัทธิเจตสิก นะซึ่งเจตสิกที่ทำกายจิตให้สงบให้ระงับ พระองค์จะตรัสไว้เป็นคู่กันว่ากายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธิดังนี้เสมอ แม้เจตสิกห้าคู่ที่เหลือมีคู่ละหุตาเป็นต้นก็อย่างนี้เหมือนกัน ทั้งหมดมาหกคู่นะครับจับตั้งแต่คู่ปัสสัทธิจนมาถึงคู่ อุชุกตานะฮะ อันหนึ่งเพราะเหตุที่ปัสสัทธิเจตสิกเป็นต้นเกิดขึ้นแล้วในจิตดวงใด จิตดวงนั้นย่อมเป็นสมุฏฐานยังจิตตชรูปแปลว่ารูปเกิดจากจิตให้ตั้งขึ้น ล้วนเป็นรูปที่ประณีตด้วยอานุภาพแห่งเจตสิกธรรมเหล่านี้ เมื่อเป็นเช่นนี้รูปกายแม้ทั้งสิ้นย่อมถึงความระงับไม่กระสับกระส่ายเป็นต้น ด้วยอำนาจความแผ่ไปแห่งจิตตรุจิตตชรูปอันประณีตนั้นชนี้เลย คือพอเจตสิกพวกนี้เกิดขึ้นนะนะ ก็สมทบกับจิตที่ตนเองเกิดร่วมอยู่ ยังจิตตชรูปรูปเกิดจากจิตให้เกิดขึ้น แม้รูปที่เกิดจากจิตนั้นก็พลอยเป็นไปตามอำนาจของเจตสิกเหล่านั้นด้วย นะคือพลอยระงับ ไปด้วยอะไรอย่างนี้นะ อย่างอะไรนะ ละอุตานะครับ ยกอีกตัวหนึ่งละหุตาเนี่ยเป็น ความอ่อนนะ อ่อนโยน ของจิตเจตสิกนะครับ พอละหุตาเจตสิกเกิดขึ้นจะเป็นคนมีอัธยาศัยอ่อนโยนขึ้นมาทีเดียวในเวลานั้น นะซึ่งอันนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อความแข็งกระด้างแห่ง จิต เจตสิกที่สร้างความแข็งกระด้างแห่งจิตก็คือ ทิฏฐิและมานะ นะ ถ้าหากว่าผู้ใดมี เป็นผู้มากด้วยความอ่อนโยน นะผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้มากโดยละหุตาเจตสิกนี้ นะครับ มีผลไปถึงร่างกายด้วยนะ พอเป็นปฏิปักษ์ต่อทิฏฐิและมานะก็มีผลไปถึงร่างกาย อย่างคนมีมานะเนี่ยท่าทางก็ผึ่งผาย คอเชิด นะแสดงความหยิ่งทะนง แต่พอมีละอุตาพวกนี้เกิดขึ้นอย่างมีกำลังท่าทางอย่างนั้นก็พลอยหายไปด้วย นะครับไม่เป็นอย่างนั้น นี่ชี้ให้เห็นว่ามันมีผลมาถึงร่างกายยังไง นะครับเดี๋ยวจะเข้าใจว่าไอ้ร่างกายเนี่ยไม่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องเอาเสียเลย มีส่วนเกี่ยวข้องคือมีผลกระทบมาถึงร่างกาย นะครับ ทำให้กายเป็นอย่างนั้นเป็นที่น่าทัศนา น่าพบเห็นแก่ผู้ที่ <coughs> ที่ได้พบเห็นเขานะครับ ก็เป็นอันจบ เจตสิกที่เป็นคู่คู่เหล่านี้ด้วยคำพูดเพียงเท่านี้ ท่านผู้ใดมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจใครจะไต่ถามบ้าง ครับ ครับกายละหูตา อ๋อมุน่าจะมุทุตานะ ละหุตามันเบามุทุตานะอ่อนฮะพูดผิดพูดผิดแน่ๆที่เป็นปฏิปักษ์ต่อ ทิฏฐิกับมานะมุทุมุทุตาไม่ใช่ละหุตา นะครับ ละหุตานั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อโน้นแต่ถีนมิทธะ นะครับพอถีนมิทธะครอบงำแล้วแหมมันหนักไปหมด การงานของกุศลแทบจะเข็นไม่ไหว นะกว่าจะสำเร็จได้ นะครับแต่ถ้าหากว่ามี ละหุตาเจตสิกเกิดขึ้นในเวลานั้นนะครับ กุศลอะไรก็ทำได้ไปไหวเพราะละหุตาเจตสิกนั้น คอยมากันไว้ ไม่ให้ถีนมิทธะอันเป็นความหนักเข้าไปครอบงำจิต นะครับ ถ้าฟังอยู่เวลาเห็นว่าผิดและช่วยเตือนอย่างนี้แล้วจะเป็นประโยชน์มากครับ เหตุที่เรียกว่าโสภณสาธารณเจตสิกนะ ทำสิบเก้าอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนี้เป็นโสภณ สาธารณเจตสิก นะสิบเก้าอย่างเนี่ยมีอะไรเป็นเบื้องต้นทราบนะอันดับแรกคืออะไร นะ อะไรกัน ไอ้ตัวแรกเลย ศรัทธาไม่ใช่เหรอ ศรัทธาหรือเปล่า <laughs> ไม่เคยนึกเรียง <laughs> ศรัทธาสติ นะ แล้วก็อะไรตัสระมัชฌตตาอะไรว่ากันมาตามลำดับนะ <laughs> รวมแล้วสิบหกอย่างนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าโสภา โสภณสาธารณะคำว่าโสภณสาธารณะมีวัจนถะความหมายของคำว่า โสภนานังสพเพสัมปิสาธารณานิยเมนะเตสุ อุปัชชนโตติโสภณสาธารณาแปลว่าเจตสิก สิบเก้าอย่างมีอ่านี่ไงมีศรัทธาเป็นต้น ชื่อว่าโสภณสาธารณะเพราะมีความหมายว่าเป็นสาธารณะแก่จิตทุกดวง เพราะมีความเกิดขึ้นในโสภณจิต ในในโสภณจิตเหล่านั้นโดยแน่นอนน่าจะเป็นสาธารณะแก่โสภณจิตทุกดวงนั้นไม่ใช่จิตเฉยๆนะครับ นะท่านใส่เพิ่มเข้าไปได้เลย เป็นสาธารณะแก่โสภณจิตทุกดวงนะครับเพราะมีความเกิดขึ้นในโสภณจิตเหล่านั้นโดยแน่นอน พูดง่ายๆว่าเกิดประจำ นะครับ ท่านทั้งหลายยังงงอยู่เป็นเพราะมีความหมายว่าเป็นสาธารณะแก่จิตทุกดวงนะครับ ขอให้ เอ่อเติมคำว่า โสภณะนะครับ เลยกลายเป็นอย่างนี้ว่าเป็นสาธารณะแก่โสภณจิตทุกดวงไม่ใช่จิตเฉยๆ เพราะมีความเกิดขึ้นในโสภณจิตเหล่านั้นโดยแน่นอนนะครับ คำว่าโดยแน่นอนก็คือ เป็นประจำ ทีนี้ท่านก็ทราบแล้วคราวนี้นะครับ ว่าจิตที่ดีงามอย่างเช่นกุศลจิตของเราเวลาเกิดขึ้นนะ เจตสิกประกอบเท่าไหร่ นะ ก็เอาพวกอัญญสมานามาคิดนะครับแม้ก็เกือบหมดนะ โดยแล้วก็สิบเก้าอย่างนี้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นใส่เข้าไปได้เลย เพราะเป็น สาธารณะ จะเห็นว่า มากกว่าพวกอกุศลจิต นะ บรรดาอกุศลจิตทั้งหลายนะครับ เอาพวกอัญญสมานาใส่เข้าไปแล้วนะในจิตดวงนั้น ไม่อาจจะเอาพวกโสภณเจตสิกใส่เข้าไปได้ เพราะว่าอกุศลเจตสิกไม่ใช่โสภณจิต ก็ได้แต่ใส่อกุศลเจตสิกเข้าไป นะและก็ไม่ใช่ใส่ได้หมด อย่างโลภะมูลจิตอย่างนี้จะไปใส่พวกโทสะอิสสามัจจริยะกุกุจจะเข้าไปไม่ได้ต้องเว้นออกไปอย่างนี้เป็นต้น นะก็เพราะฉะนั้นอกุศลจิตก็ใส่เข้าไปได้นิดหน่อยเองแล้วก็หมดแล้วแค่นั้น นะไม่เหมือนทางโสภณะ นะครับ ใส่อัญญสมานาเข้าไปแล้วก็ใส่โสภณเจตสิกเข้าไปได้หมดเลย พวกที่เป็นสาธารณะสิบเก้าอย่างนี้ได้หมดเลย นะเพราะฉะนั้นทางโสภณจิตจึงมีเจตสิกประกอบมากกว่า นี่เป็นเหตุหนึ่งนะที่เป็นเครื่องส่อแสดงว่า อกุศลเกิดง่ายกว่ากุศล นะเพราะอกุศลใช้เครื่องปรุงน้อย แต่ว่ากุศลใช้เครื่องปรุงมาก ต้องพร้อมเพรียงกันมากมาย จึงจะเกิดได้ โดยเหตุนี้เวลาเราจะทำกุศล นะ เราจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องฝืนจิตใจ ฝืนมากฝืนน้อยประการใดมันอีกเรื่อง แต่อกุศลไม่ต้องฝืน นะครับ ไอ้เครื่องปรุงมันน้อย อีกอย่างมันชินอยู่แล้วไม่ต้องคิดมาก <laughs> นึกจะทำ นะ เหลียวหน้าเหลียวหลังให้ดีก็แล้วกันเผื่อใครเห็น <laughs> นะครับไม่มีใครเห็นก็ทำได้เลยแต่พอจะเจริญกุศลแหม นะ ไม่ได้นะเดี๋ยวตกนรกอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเจริญเข้าไว้ เดี๋ยวไม่ได้ไปสวรรค์ นะเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้แหม นะครับมนสิการ ทำใจกันมากมายกว่าหลายๆตัวนั้นจะพร้อมเพรียงกัน เข้าประชุมและนับว่ากุศลเกิดขึ้นแล้วในเวลานั้น นะ ต่อไปนี้เจตสิกอกอย่างที่เหลือที่นะ มีวิรติสามเป็นต้น เป็นเจตสิกพวกที่ไม่สาธารณะแก่จิตทุกดวง เกิดได้ในโสภณจิตบางดวงเท่านั้น นะ อันดับแรกก็วิรติ วิรตินี่มีสามอย่าง มีสัมมาวาจาเป็นต้นนะ ท่านเคยได้ยินไหมสัมมาวาจา นะคำพูดนี้ต้องเคยได้ยิน นะแต่ท่านอาจจะไม่ทราบว่ามันเป็นเจตสิกตัวหนึ่ง นะครับ อันดับแรกสัมมาวาจาคำว่าสัมมาวาจามีวจนัตถะ ความหมายของคำว่า สัมมาวทันติเอตายาติสัมมาวาจา วจีทุจริตวีรติ แปลว่าธรรมชาติอย่างหนึ่งชื่อว่าสัมมาวาจา เพราะมีความหมายว่าเป็นเหตุกล่าวชอบ ได้แก่ความงดเว้นจากวจีทุจริต ดังนี้ นะ เป็นเหตุกล่าวชอบก็จริงแต่ว่าไม่ต้องกล่าวก็ได้ นะเพราะว่าท่านไขความต่อไปว่าได้แก่ความงดเว้นจากวจีทุจริต นะ เมื่อ คำไขเป็นอย่างนี้ก็ส่อความชัดเจนว่า สัมมาวาจานี้ อาจจะไม่มีการต้องเปล่งวาจาอะไรก็ได้เพียงแต่ว่าเรางดเว้นคือไม่ทำวจีทุจริตข้อนั้นๆได้แล้วแล้วก็ชื่อว่าสัมมาวาจาตัวนี้เกิดขึ้นแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น ก็คงจะ คลี่คลายความข้องใจหรือปัญหาของบางท่าน นะที่ว่าพระ ถ้าไปประพฤติอยู่ในที่วิเวกอยู่คนเดียวอย่างนี้ และองค์แปดองค์มรรคแปดจะครบได้ยังไงขาดสัมมาวาจาเพราะไปอยู่กับคนเดียวอย่างนั้นก็ไม่ได้พูดกับใคร นะ เมื่อพูดกับไม่ไม่ได้พูดกับใครแล้วก็ต้องขาดสัมมาวาจา นะ ท่านจะต้องให้พูดเลยครับถึงจะมีสัมมาวาจา นะ เดชะบุญพระ ท่านไม่ได้เข้าใจ อย่างนี้เป็นส่วนมากไม่งั้นนะท่านจะต้องไปเที่ยวพูดกับสิงสาราสัตว์หรือกับต้นไม้ คือต้องหาเรื่องพูดให้ได้มันจะได้มีสัมมาวาจาไง นะครับ นะ ขอให้พูดเรื่องดีๆก็แล้วกัน นะครับ ไม่แน่นะผมเห็นแม่ชีเข้ากรรมฐาน แกเข้ากรรมฐานแล้วก็แกก็เอาเศษข้าวที่ แก <coughs> ทานเหลืออยู่นะ เอาไปให้แมว ตอนให้เนี่ยก็สั่งสอนไปแก แกได้ไม่ได้เจริญกุศลไอ้แบบนี้แกถึงได้เกิดมาเป็นแมว นะ เออถ้าหากว่าแกมาอยู่ในที่นี้แกช่วย ดูแล งูเงี้ยวอะไรคนเข้าปฏิบัติแกก็มีจิตเป็นกุศลแกก็อาจจะไปเกิดดีกว่านี้ก็ได้ ก็สั่งสอนไปพูดไปน่ากลัวว่า แกอยากจะมีสัมมาวาจา กลัวจะไม่ครบ <laughs> <laughs> คราวจริงอะไรเกิด ถ้าเป็นอย่างนั้นอะไรเกิดขึ้นทราบไหมครับ พอพูดออกไปอย่างนั้นเป็นวจีทุจริต นะครับสัมผัปปลาปะ นะ กลายเป็นสัมผัปปลาปะไปสัมมาวาจานะเว้นวจีทุจริตทั้งสี่นะถ้าไปเกิดพูดอย่างนั้นต่อให้เป็นการพูดธรรมะ นะครับ ในเมื่อไปเป็นเครื่องขัดขวางประโยชน์ ที่ตนจะพึงได้รับในคราวนั้นๆประโยชน์นั้นก็คืออธิกุศลที่ตนกำลังเจริญ นะมาเที่ยวพูดที่อย่างนั้นกุศลมันก็เสียหมด สัมผัปปลาปะท่านก็อธิบายแล้วนะเรื่องสาระเรื่องไร้สาระที่เป็นไป ยังประโยชน์ให้พินาศ นะครับ ทำประโยชน์ให้พินาศบางทีไม่ใช่เฉพาะของตัวคนอื่นก็ก็พลอยเสียไปด้วยมาเที่ยวพูดอยู่ใกล้ๆกติเขาก็อดฟังไม่ได้ไง นะ เขาก็พลอยเสียไปด้วยนะครับเขาเรียกว่าวจีทุจริตก็สัมปัปปลาปะแทนที่จะเป็น วจีสุจริตที่เรียกว่าสัมมาวาจานี้ไม่ใช่เลยกลายเป็นวจีทุจริตแม้ตรงกันข้ามนะครับ วาระนั้นต้องไม่พูดนะครับไม่จำเป็นต้องพูด ท่านฟังต่อไปท่านก็จะ ทราบความแตกต่างดีนะ ก็แต่ว่าธรรมชาติที่ชื่อว่าสัมมาวาจานี้ปรากฏว่าที่เป็นวิรติเจตสิกก็มี ที่มิได้เป็นวิรติเจตสิกก็มี ถ้าว่าเป็นธรรมอย่างอื่นก็มี เพราะฉะนั้นเพื่อความเข้าใจแจ่มแจ้งในสัมมาวาจาอันเป็นวิรติเจตสิกนี้บัณฑิตพึงทราบประเภทแห่งสัมมาวาจาก่อนนะ ถ้าแบ่งประเภทแล้วจะได้เปรียบเทียบกัน นะเห็นชัดว่าอันนี้คือสัมมาวาจาเจตสิกแต่ว่าอันนี้ ไม่ใช่นะ ก็สัมมาวาจานี้มีสามอย่างคือกถาสัมมาวาจา เจตนาสัมมาวาจาและวิรติสัมมาวาจา กถาสัมมาวาจา ได้แก่สัมมาวาจาที่เป็นคำพูด ที่บุคคลเปล่งออกมาแล้วไม่เป็นไปเพื่อโทษ เพราะว่าเป็นไปเพื่อคุณเพื่อประโยชน์คือยังประโยชน์สุขให้เกิดแก่คนอื่น รวมความว่าต้องมีการเปล่งคำพูดที่ดีงามจึงจะชื่อว่ามีสัมมาวาจาข้อนี้ นะนี่แหละที่เข้าใจกันอยู่ก็คืออันนี้ ซึ่ง ท่านก็เรียกว่าสัมมาวาจาเหมือนกันไอ้อย่างนี้ต้องพูด นะ อย่างในมงคล สามสิบแปดมีอยู่ข้อหนึ่ง สุภาษิตายะสุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมัง นะ แปลว่า คำที่เป็นสุภาษิตอันใดนะนั่นก็เป็นมงคลอันสูงสุดนะครับ คำที่เป็นสุภาษิตคือวาจาที่เป็นสุภาษิตนั่นเอง นั่นแหละ นะกถาสัมมาวาจาหมายถึงว่าต้องพูดออกไป เป็นคำพูดที่ ล้วนแต่สร้างสรรค์ประโยชน์ ทำให้คนที่เขาไม่สามัคคีเกิดความสามัคคีกัน นะ สามัคคีกันอยู่แล้วก็เกิดความ สามัคคีแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิม นะ พูดออกไปแล้วถ้าหากว่ามีใครไปทำตามคำพูด คนนั้นก็จะประสบความสุขความสวัสดี อย่างนี้เป็นต้นนะ คำพูดอย่างนี้ก็เรียกว่าสัมมาวาจาเหมือนกัน แต่เป็นกถาสัมมาวาจา นะ กถาสัมมาวาจานี่ไม่ได้เป็นองค์มรรคเลยนะครับ ถ้าหากเราไม่เข้าใจเราก็คิดว่าเออที่เป็นองค์มรรคก็คืออย่างนี้แหละ ก็เลยต้องเที่ยวพูดพูดกับใครต่อใคร เพื่อที่จะให้มรรคแปดของเรามีครบ <laughs> เข้าใจผิดนะไม่อีกตัวนะ ต่อไปก็เจตนาสัมมาวาจา ได้แก่สัมมาวาจาที่เป็นเจตนาคือเป็นความตั้งใจที่จะไม่กล่าวทุจริต ของบุคคลผู้เล็งเห็นโทษของกล่าวการกล่าววจีทุจริต เล็งเห็นคุณของการไม่กล่าววจีทุจริต เหมือนอย่างเจตนาของบุคคลผู้สมาทานศีลสิกขาบทว่า นับแต่นี้ไปเราจะไม่กล่าวคำเท็จอย่างนี้เป็นต้น สัมมาวาจาข้อนี้แม้ไม่มีการเปล่งวาจาอะไรอะไรก็ย่อมสำเร็จได้ด้วยการที่มีเจตนาอย่างที่กล่าวนี้เกิดขึ้นนั่นเทียว เป็นความตั้งใจ เพราะเจตนาเนี่ยเป็น เป็นเจตสิกตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวตั้งใจ หรือจัดแจงสัมปยุตตธรรมทั้งหลายเข้าไว้ในอารมณ์อย่างที่เราเรียนมาแล้วผ่านมาแล้ว นะ คนที่เขาต้องการจะมีศีลทีแรกเขาก็มีความตั้งใจก่อน นะ ตั้งใจทำอะไรตั้งใจสมาทานคือรับเอาศีล มีอยู่ข้อหนึ่งคืองดงดเว้น ในห้าข้อหรือหลายข้อก็ตามมีอยู่ข้อหนึ่ง คืองดเว้นจากมุสาวาทการกล่าวคำเท็จ ก็จะมีความตั้งใจสมาทานข้อนี้ด้วยว่าต่อไปนี้เราจะไม่กล่าวคำเท็จ นะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าเจตนาสัมมาวาจาอันนี้ไม่ต้องพูด นะครับมีแต่ความตั้งใจเท่านั้นก็นับว่า มีสัมมาวาจาข้อนี้เกิดขึ้นแล้วนะฮะ เนื้อความยังมีเหลืออยู่นะฮะ พักกันสักสิบนาทีสิบห้านาทีเดี๋ยวมาต่อวันนี้มีทั้งเช้าทั้งบ่าย นะ